ใครแปลได้ wish คืออวยพรก็ได้นะ อวยพรก็มีนะเอ่ออวยพรใช้ยังไง เห็นปะอันเนี้ยน่าสนใจ อวยพรใช้ยังไง เคยอวยพรเพื่อนใน Facebook ปะสมมติสมมติว่าอวยพรภาษาไทยก็เรื่องหนึ่ง แต่หลังจากครั้งนี้หนูต้องอวยพรภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าใช้ wish ทุกคนเงยหน้าอ่ะหนูจะอวยพรอะไรบ้าง I wish อ่ะพูดภาษาไทยมาก็ได้อยากจะให้อะไรเขาอยากให้ อยากให้รวยก่อนเลยเหรอคะ <laughs> โอเค อยากให้รวยมีอะไรอีกคะ happy แล้วมีอะไรอีกอ่ะสมมติสักสักสามอย่างขอให้ happy ขอให้รวยขอให้โชคดีโอเคโชคดีนะ ดังนั้นเนี่ยอ่า wish ใครหนูก็จะเป็น I wish you โอเคป่ะ ห้ามต่อเป็นประโยคฟังพี่ ห้ามต่อเป็นประโยคนะ I wish you have happy อย่างเงี้ย no ค่ะ no ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ห้ามเป็นประโยคเลย เวลาอวยพรต้องอวยพรเป็น I wish you something ค่ะ โอเคป่ะ I wish you happiness ค่ะ ใครตามทัน something นั้นต้องเป็นคำนามด้วยค่ะ ตามทันไหม I wish you happiness I uh, wish you wealth and I wish you luck ถูกต้องไม่ใช่ lucky ด้วยค่ะ ตามทันยัง ต่อไปนี้จะ wish ใคร อันนี้คืออวยพรค่ะ อันนี้คืออวยพร I wish you happiness I wish you wealth wealth นะฮะ มี L ด้วยนะคะ W E L A L T H นะคะ wealth and luck นะคะ and luck นะคะ โอเคป่ะงั้นอันเนี้ยกลับไปดู wish นี้ค่ะ ข้างหลังเป็นคำคำอย่างนี้หรือเป็นประโยคคะ กลับไปดูข้างบน กลับไปดูข้างบน กลับไปดูเอ่อ passage มันเป็นคำคำหรือเป็นประโยคคะ เป็นประโยคเลยใช้ wish ได้ไหม ไม่ได้เลยต้องใช้ hope ค่ะ